วันนี้นะครับคุณเจอครูบารอนนะครับในช่องทาง TikTok แล้วก็ในช่องทางแอปสีฟ้านะครับอยากจะมาให้มันทันนะครับเวลาอ่าเวลาประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะคะจะให้คุณดูฉากหลังครูบารอนนะครับก็คือเป็นเป็นห้องนอนของครูบารอนนะครับแล้วเราก็จะเห็นวิวอันนี้เป็นวิวแบบเห็นรถใช่ไหมแล้วก็จะมีวิวเมืองเต็มไปหมดเลยสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับอ่ะห้องครูประมาณครึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วกันอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะคะว่ามันช่าง ทำให้เรานะคะรู้สึกแบบมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเกินเป็นความรู้สึกของการที่ คุณเข้าใจไหมว่าพอเรานะครับอยู่ในบรรยากาศที่มันดีอ่ะ เราก็มีความสุขมากๆเราจะชอบไปนั่งกันแบบตามที่ที่มันมีบรรยากาศดีๆไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นสวนดอกไม้ร้านคาเฟ่เพราะเราต้องการบรรยากาศดีๆทีนี้เดี๋ยวครูจะบอกคุณนะคะว่าวันนี้การที่เราจะดึงดูดทุกความปรารถนาให้มันเป็นจริงได้คุณต้องทำอะไรบ้างครูอยากจะบอกนะคะว่าการที่เราจะดึงดูดความปรารถนานะครับมันง่ายมากๆเลยคือการที่เรานะครับต้องเปลี่ยนคลื่น คุณต้องพาตัวเองไปอยู่ในคลื่นของความร่ำรวยเท่านั้นนี่คือคีย์สำคัญคีย์แรกและคีย์เดียวในไลฟ์สดนี้โอเคไหมพิมพ์ลงมา ฉันพร้อมร่ำรวย ฉันพร้อมร่ำรวยอันนี้คือสิ่งที่ครูให้คุณสั่งจิตใช่ไหมและเนื้อหาหลักของเราวันนี้นะคะคีย์สำคัญคือคุณต้องเปลี่ยนคลื่นไปอยู่ในคลื่นของความมั่งคั่งร่ำรวย ทีมอีกประโยคนึงคือฉันอยู่ในคลื่นของความมั่งคั่งร่ำรวยโอเคไหม ฉันอยู่ในคลื่นของความมั่งคั่งร่ำรวยโอเคไหมสองคีย์พร้อมกันเลยแล้วครูจะอธิบายต่อเวลาที่เรานะคะต้องการความปรารถนาส่วนมากแล้วความปรารถนาที่เราต้องการหมายความว่าเรายังไม่มีมันจริงไหมไอ้สิ่งที่เราต้องการน่ะมันเรายังไม่มีเราเลยต้องการมันอย่างเช่นบางคนต้องการความรักที่ดีอาจจะมีคนรักอยู่แล้วแต่ว่าคนรักไม่ดีหรือคุณไม่มีคนรักเลยแล้วคุณก็ต้องการคนรักที่ดีสิ่งที่คุณอยากจะบอกคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น อ่าเหตุการณ์ดีๆผู้คนดีๆสิ่งของดีๆนะครับคุณสามารถสั่งให้มันเข้ามาในชีวิตคุณได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะทุกคนยอดเยี่ยมครับออยาริสไมไมขอบคุณมากเลยครับที่พิมพ์สรุปคีย์สำคัญลงมานะครับเวลาที่เรานะครับเปลี่ยนไปอยู่ในคลื่นของความมั่งคั่งร่ำรวยเราจะได้ทุกอย่างที่เราปรารถนาเข้าใจคำนี้ไหมเราจะได้ทุกอย่างที่เราปรารถนาเพราะเวลาที่คุณรู้สึกเหลือเฟือรู้สึกมั่งคั่ง คุณไม่รู้สึกขาดแคลนเก็ตปะ ถ้าคุณรู้สึกขาดแคลนรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันยังไม่มีบ้านที่ดีว่ะฉันยังไม่มีรถที่ดีว่ะฉันยังไม่มีเงินเลยคุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนั่นคือการอยู่ในคลื่นขาดแคลนพอคุณอยู่ในคลื่นขาดแคลนเท่ากับว่าทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณปรารถนาคุณ ยังไม่ได้มัน ทีนี้เวลาที่เรานะครับอยู่คนละคลื่นกับสิ่งที่เราต้องการ หมายความว่าเรากับกับสิ่งที่เราต้องการอยู่ฝั่งตรงข้าม เข้าใจไหมครับ คุณลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังจะข้ามสะพานลอยกำลังจะข้ามทางม้าลาย สิ่งที่คุณต้องการมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง คุณต้องข้ามสะพานลอยไปเอามัน หรือคุณต้องข้ามทางม้าลายไปเอามันถูกไหม คุณอยู่คนละคลื่นน่ะ แล้วบางทีคุณก็อาจจะแบบข้ามข้ามในจุดนั้นไม่ได้ อาจจะไม่มีสะพานลอย อาจจะไม่มีทางม้าลายให้คุณข้าม แล้วคุณก็ไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการสักที แต่คุณลองนึกภาพดูนะว่า ถ้าคุณข้ามไปรอก่อน คุณข้ามสะพานลอย คุณข้ามทางม้าลายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งรอไว้แล้วอ่ะ ไอ้สิ่งที่คุณต้องการมันอยู่ฝั่งนั้น แต่มันอาจจะยังไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับคุณ อาจจะอยู่ถัดคุณไปอีกร้อยเมตร ถัดคุณไปอีกสามร้อยเมตร แล้วคุณเดินไปเรื่อยๆ โอกาสที่คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการมีไหมครับ แน่นอนมีและก็เกิดขึ้นเร็วด้วย อันนี้ครูกำลังอุปมาอุปไมยนะ คือเปรียบเทียบให้ฟังว่า ถ้าคุณอยู่ตรงข้ามกับความต้องการกับความปรารถนา ทุกสิ่งที่คุณต้องการน่ะ แล้วคุณอยู่ตรงข้ามมัน คุณมีโอกาสที่จะได้มัน แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ถ้าคุณข้ามไปอยู่ฝั่งเดียวกันกับมันเลย คุณมีโอกาสที่จะได้มัน และมันจะได้เร็วขึ้น เข้าใจไหม ทุกคนเข้าใจไหมคะว่าสิ่งที่เราต้องการมันก็ต้องการเราเหมือนกัน มันก็อยากจะจะมาอยู่กับเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากได้อะไรครูแนะนำนะคะว่าให้ไปทำความเข้าใจ คีย์นี้สำคัญนะ ให้ไปทำความเข้าใจความรู้สึกว่าคนที่เขามีแล้วอ่ะ เขาคิดอะไร เขารู้สึกยังไง เพราะคนที่มีแล้ว เขาจะรู้สึกแบบออกหน้าออกตาให้เราเห็น โอเคไหมอย่างเช่น คนที่มีรายได้หลักแสนแล้ว เขาจะใช้ชีวิตแบบไหน เขาจะใช้ ความรู้สึกยังไง เขาจะมีฟีลลิ่งยังไง เขาจะยิ้มร่าเริง คุณมาดูคุณก็ได้รายได้หลักแสน คุณมีรายได้หลักแสนแต่อายุยี่สิบสี่นะคะคุณมีความสุขมากๆ มีบ้าน มีรถ มีความปลอดภัย แต่คุณไม่ต้องการความปลอดภัยครับ คุณต้องการชีวิตที่สนุก คุณต้องการชีวิตที่ยอดเยี่ยม ทีนี้สิ่งที่คุณอยากจะบอกคุณก็คือ เราทุกคนนะครับ ต้องการหลายสิ่งหลายอย่าง ต้องการชีวิตที่ดีขึ้น เราไม่ต้องการความปลอดภัยครับ เพราะว่าชีวิตที่ปลอดภัยเป็นชีวิตที่อยู่ใน comfort zone การอยู่ใน comfort zone โซนสบายใจของเรา หรือโซนสบายกายก็คือร่างกายเราสุขสบาย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่โต พูดกันตรงๆ พูดกันตรงๆเลย คนที่มีรายได้หลักแสนก็ต้องการมีรายได้หลักล้าน หลักสิบล้านหรือมากกว่านั้น เพราะอะไรครับ เขาต้องการเงินหรือเปล่า ครูบอกเลยนะครับว่าเขาไม่ได้แค่ต้องการเงินครับ มันเป็นความคิดที่ขึ้นเตอะเขาเรียกว่าอะไร เป็นความคิดที่ อ่า ที่แบบ เขาเรียกอะไรวะเออตื้นๆเกินไปเออครับมันเป็นความคิดที่ตื้นเกินไปคือทุกคนต้องการเงินที่มากขึ้นไหมทุกคนต้องการครับแต่ฝั่งที่ครูอยู่นะครับคือฝั่งของความความสำเร็จเนี่ยก็คือครูเรียนรู้จากคนที่เขาสำเร็จทุกด้านในชีวิตการงานการเงินความรักความสัมพันธ์สุขภาพการให้เนี่ยเขาต้องการให้ชีวิตเขาดีขึ้นทุกด้านและเขาต้องการส่งต่อเรื่องนี้ให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ต้องการเงินครับแต่มันคือต้องการครบทุกด้าน การที่เราแค่มีเงินมากขึ้นแต่เราไม่ได้มีความสุขมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการที่สุดถูกไหมแต่ถ้าสิ่งที่คุณต้องการคือคุณต้องการมีเวลาไปทำในกิจกรรมที่คุณชอบมีเงินคอย support ชีวิตคุณคุณอยากจะ ไปเที่ยวต่างประเทศคุณก็สามารถไปได้คุณอยากจะไปดูหนังดูหนังนี่มันก็จะมีบัตรธรรมดาใช่ไหมหรือว่าดูหนังที่แบบว่ามี exclusive เป็นเล้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เงินในการให้ประสบการณ์กับคุณแต่สิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดน่ะมันก็อยู่ในองค์รวมทั้งหมดถูกไหมครับเป็นเป็นองค์ประกอบในชีวิตคุณคือทุกคนต้องการ ชีวิตที่มีความสุขครบทุกด้าน มีคนรักที่ดีครอบครัวที่ดีมีลูกที่น่ารักมีอ่าสังคมที่น่ารักมีรายได้ที่เยอะพอ เยอะเกินพอสำหรับคุณมีเวลาในการใช้ชีวิตได้ใช้ประสบการณ์กับสิ่งที่คุณอยากจะใช้ประสบการณ์กับกิจกรรมที่คุณชอบกับสิ่งสิ่งของที่คุณอยากได้ทุกคนถูกทุกคนเก็ตไหมเพราะฉะนั้น คุณอยากจะบอกนะคะว่าวันนี้ตัวคุณเองนะคะต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าคุณ อยากได้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา คุณต้องย้ายตัวเองออกจากคลื่นขาดแคลนก่อน ย้ายออกด้วยความรู้สึกก่อนนะย้ายด้วยความรู้สึกก่อนชีวิตจริงเนี่ยมันอาจจะยังอยู่ในความขาดแคลนครับอาจจะยังอยู่ในงานประจำอยู่อาจจะยังอยู่ในธุรกิจที่แบบนั่งเฝ้าร้านหรือว่าอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ดี ร่างกายเราอาจจะยังอยู่แต่สิ่งที่คุณต้องย้ายก่อนอันดับแรกคือความรู้สึกคุณ หัวใจของคุณคุณต้องย้ายความรู้สึกคุณย้ายหัวใจคุณออกไปอยู่ในคลื่นของความมั่งคั่ง อันนี้คือ key plan ที่ครูสอนลูกศิษย์ mentor เลยนะคะลูกศิษย์ coaching เพราะครู get เลยว่าถ้าคุณต้องการอะไรก็ตามแต่ในชีวิตเนี่ยแล้วคุณไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการยังไงคุณก็ไม่ได้ครับแล้วคนส่วนใหญ่ไม่รู้ key นี้ด้วยไม่รู้ไม่พอไม่อยากเรียนรู้ด้วยทุกคน get ไหมคือคุณจะสังเกตว่า คนที่รวยนะครับมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ ประเทศไทยมีประมาณเจ็ดสิบล้านคนมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รวยในเจ็ดสิบล้านคนมันน้อยมากครับแต่พอเรามีโอกาสคือเรามีออนไลน์เข้ามาแบบนี้เราสามารถเพิ่มค่าเฉลี่ยจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมเราเข้าไปอยู่ในคนกลุ่ม หกเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมกลุ่ม กลุ่มรุ่นใหม่ที่จะเป็นคนที่มีรายได้ มีสุขภาพดี มีความสุขทุกด้านในชีวิต เราสามารถเพิ่มค่าเฉลี่ยได้ เพราะตอนนี้นะครับฝั่งเอเชียเป็นฝั่งที่ทำเงินได้มหาศาล มีเงินสะพัดเยอะมากๆ ฝั่งยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ยค่าเงินหรือว่าทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเป็นขาลงครับ เพราะเขาใช้โซเชียลมีเดียแต่เขาไม่ได้ใช้แบบบ้านเรา เขาไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียแบบขายของ เขาใช้โซเชียลมีเดียในการทำแบบอ่ะในฝั่งอเมริกาใช่ไหมครับทำโซเชียลมีเดียขึ้นมาเพื่อเพื่อตอบโจทย์ผู้คน คนที่รวยก็คือคนที่เป็นเจ้าของโซเชียลมีเดียนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะแอปแอปสีฟ้าใช่ไหมหรือว่าแอป ไอ จี อ่าหรือว่าจะเป็น YouTube อะไรเงี้ย คนที่ทำคือรวย คนที่ลุกขึ้นมาเป็นสตาร์ทอัพทำเกี่ยวกับเทคโนโลยี คนกลุ่มนั้นจะรวย คนที่ใช้งานเขาก็ใช้ชีวิตแบบปกติอ่ะก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นดาว TikTok ขึ้นมา หรือว่าเป็นดาวอ่าเป็นเน็ตไอดอลเป็นคนมีชื่อเสียง กลุ่มนี้ก็จะรวยขึ้นมา แต่กลุ่มอื่นๆที่ใช้โซเชียลธรรมดาดูข่าวสาร พูดคุยกับครอบครัวเขาก็ใช้ชีวิตปกติ แต่บ้านเราไม่เหมือนเขานะคะ บ้านเราคือโอเค คนสร้างแพลตฟอร์ม คุณรวยคุณก็รวยไป แต่เราไม่ได้สร้างแพลตฟอร์ม เราเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม เราจะรวยจากแพลตฟอร์มนั้นๆ เออ เข้าใจไหม นี่คือความคิดของฝั่งเอเชีย พอตัวเราเองตั้งใจจะรวยในแพลตฟอร์มอ่ะไม่ว่าจะเป็น เอฟ บี ไอ จี YouTube TikTok คุณตั้งใจที่จะรวยกับมัน คุณก็จะหาโอกาสในการสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ หาโอกาสในการค้าขายสินค้าของคุณ หาโอกาสสร้าง connection get ไหมครับ แต่การหาโอกาสของครูครูบอกเลยนะครับว่าคุณต้องหาโอกาสด้วยความแบบ ด้วยความแบบ เหลือเฟือเออเหลือเฟือคือตัวครูเองครูก็หาโอกาสเหมือนกันทำให้ตัวเองดังคือครูต้องการทำให้คนเข้าใจหลักของการใช้ชีวิตว่าทุกคนสามารถที่จะร่ำรวยได้ ทุกคนสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบที่เขาต้องการได้ และความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่นมันส่งต่อกันได้จริงๆ ครูต้องการส่งข่าวสารหรือ message นี้ให้กับผู้คน หน้าที่ครูคือครูใช้แพลตฟอร์มครับ TikTok เนี่ยครูใช้แบบเป็นประจำไลฟ์สดเป็นประจำลงคลิปเป็นประจำและทำให้ช่อง TikTok ครูนะครับยอดพุ่งเลยนะครับคนติดตาม สองแสนสี่หมื่น กว่าคน และมันก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ ในช่องทาง เอฟ บี ครูเพิ่งมาโฟกัสมันยอดจากแบบหลักร้อยคนติดตามก็เป็นหลักพันคนติดตามแล้ว มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในช่อง YouTube ก็มีคนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ จากแบบศูนย์คนติดตามเป็นหลักร้อยคนติดตาม เพราะครูรู้ครับว่าการใช้แพลตฟอร์มในการทำให้เรามีชื่อเสียงเนี้ยมันจะส่งต่อคุณค่าที่ครูต้องการให้คน ให้ถึงคนที่เขาต้องการรับจริงๆ get ไหมเหมือนเรื่องที่ครูพูดกับคุณเนี่ยการดึงดูดความปรารถนา ถ้าคุณอยู่ฝั่งของความขาดแคลน ตลอดชีวิตคุณ คุณอยากได้อะไรคุณก็ไม่มีวันได้ครับ แล้วคุณก็จะมาสงสัยว่า เอ๊ะ กูก็ทำงานเยอะนะเว้ย กูก็ให้เวลากับการทำงาน แต่ทำไมทำไมคุณไม่เติบโตในอาชีพสักที คุณไม่เติบโตทางด้านการเงินสักที ทำไมคุณมีงานประจำทำแต่คุณยังมีหนี้สินครัวเรือนเยอะมากๆ คุณยังมีหนี้ส่วนตัวอีก คุณยังมีหนี้บัตรเครดิต คุณยังมีชีวิตแบบโคตรลำบากเลย แต่ละเดือนนี่ผ่านไปด้วยความลำบาก เพราะคุณไม่รู้ไงคะว่าคุณต้องย้ายตัวเองจากฝั่งของความขาดแคลนไปอยู่ฝั่งของความเหลือเฟือ ง่ายมาก จำได้ไหมที่ครูบอกตอนต้น ย้ายความรู้สึกก่อน ย้ายความรู้สึกปั๊บ พอคุณรู้สึกเหลือเฟือได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ดึงดูดความเหลือเฟือนั้นเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆ confirm ครับ confirm ความรู้สึกเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันไม่มี การจับต้องได้ มันไม่มีการวัดผลเป็นแบบ เป็นแบบเรียกว่าอะไร วัดผลมันแบบงานวิจัยอะไรเงี้ยมันไม่มีการวัดผลใช่ไหมแต่ครูบอกเลยนะคะว่าพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่มีพลานุภาพที่สุดก็คือจิตของเรา คิดดูนะว่าร่างกายเนี้ย ร่างกายของเรามีดวงตา มีมือ มีเท้า มีอวัยวะหัวใจทุกอย่างทำงานได้ ก็ต่อเมื่อมีจิตเข้าไปอยู่ในร่างกายนี้ แต่ถ้าถอดจิตออกไปปั้งออกจากร่างกายปุ๊บ ร่างกายนี้ถึงจะมีสมองอัจฉริยะถึงจะมีหัวใจที่มันเต้นแบบพร้อมเต้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณรู้ไหมคะว่าร่างกายนี้ก็ไม่ทำงานนะจ๊ะ เข้าใจไหมร่างกายมันก็ไม่ทำงานถ้ามันไม่มีจิตเข้ามาอยู่ เพราะงานวิจัยนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาไปค้นคว้ามาเลยว่า เวลามนุษย์เนี่ยก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงเนี่ย เขาเอามนุษย์นะครับไปชั่งน้ำหนักก่อนอ่ะสมมติน้ำหนักตัวอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลตอนเสียชีวิตก็เจ็ดสิบกิโลเหมือนเดิมเท่ากับว่าจิต ที่ออกจากร่างกายไปเนี่ยไร้รูปไร้เสียงไม่มีน้ำหนักเลยแต่มีพลังมหาศาลทุกคนเข้าใจไหมว่าเรื่องจิตนะครับตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เขาคิดค้นค้นคว้าและได้เข้าใจมันมากขึ้น ในศาสตร์ของของการที่เรียกว่าควอนตัมฟิสิกส์เป็นศาสตร์เลยนะ คือเขาศึกษาวิจัยกันแบบจริงจังอะโฟกัสเลยว่าจิตเนี่ยมันทำงานยังไงแล้วมันจะใช้ประโยชน์ได้ยังไงมนุษย์หนึ่งคนที่สามารถเอาชนะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นขีดจำกัดในการอยู่ในเมืองที่หนาวที่สุดโดยที่เขาไม่หนาวเลยหรือกินเผ็ดที่สุดโดยที่เขากินแบบทุกคนเคยเห็นไหมมนุษย์ที่กินอะไรก็ไม่เผ็ดถึงมันจะเผ็ดแค่ไหนก็ตามแต่เขากินเขาก็ไม่เผ็ดคือเขาสามารถทลายข้อจำกัดในร่างกายได้หมดหรือเอาที่ใกล้ตัว ในประเทศไทยก็มีเยอะครับก็คือที่เขาเรียกว่าอ่านักกินใช่ไหมนักกินจุอะ ทุกคนคิดดูนะว่าเรากินข้าว สองจานก็คืออิ่มจนท้องมันแบบจะแตกแล้วใช่ไหมแต่คนที่เขาเป็นนักกินจุเขากินเป็นสิบจานยี่สิบจานสามสิบจานสี่สิบจานอย่างเงี้ยอารมณ์แบบสมมติข้าวมันไก่ คุณกินข้าวมันไก่ได้เยอะที่สุดกี่จานครับ ของคุณเนี่ยเต็มที่นะสองจาน สองจานนี่คือเต็มที่คนอื่นจะสามสี่จานว่ากันไปแต่คนที่เป็นนักกินจุกินไปสี่สิบห้าสิบชามอ่ะคือเขาทลายขีดจำกัดในร่างกายเขาได้เพราะจิตอะไรบางอย่างที่เขาสั่งตัวเองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่วันนี้ครูอยากจะเรียนรู้สิ่งนี้ใช่ไหมคะครูก็เลยไปศึกษาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์ครูได้รู้ครับว่าเราสามารถสั่งจิตเราได้ให้จิตของเราเนี่ยทำตามที่เราต้องการ จิตเราสามารถฝึกได้นะเออสามารถฝึกให้มีความสุขได้สามารถฝึกให้ ให้ทำในสิ่งที่เราต้องการได้เพราะว่าจิตของเราเนี่ยเขาพร้อมรับคำสั่งครับหน้าที่ของเราคือให้คำสั่งที่ดีที่สุด ฉันต้องการความรวย ไม่ใช่จะทำยังไงดีวะที่กูจะที่กูจะรวยคุณต้องเปลี่ยนใหม่ครับคือคุณต้องบอกตัวเองว่าฉันตัดสินใจรวยและการตัดสินใจรวยของฉันจะต้องง่ายและสบายและมันจะต้องมาเพื่อฉันพอคุณพูดอย่างเงี้ยจิตคุณนะครับมันจะไปหาทุกวิธีการมันจะไปเชื่อมต่อคอนเน็กทุกทุกแบบ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนที่มันรู้จักทุกสิ่งที่มันสามารถดึงดูดมาให้คุณได้เพราะมันต้องการเอาโอกาสที่ดีที่สุดมาให้คุณคือบางคน คุณเข้าใจไหมว่าบางคนที่คุณรู้จักหรือที่คุณเห็นเอ๊ะโชคดีถูกลอตเตอรี่โชคดีได้งานที่มีเงินเดือนสูงโชคดีที่ขายออนไลน์สำเร็จโชคดีที่ได้สามีที่ดีโชคดีที่ได้สามีที่ดีแล้วก็รวยด้วย เขาไม่ใช่แบบอยู่เปล่าๆนะครับเขาเรียนรู้ที่จะฝึกให้จิตเขาดึงดูดสิ่งนั้นมา เข้าใจไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณปรารถนาคุณมีมันได้ถ้าคุณเรียนรู้ในการฝึกฝนที่จะย้ายฝั่ง จิตของคุณจากความขาดแคลนมาอยู่ฝั่งของความมั่งคั่งเหลือเฟือ นี่คือคีย์สำคัญไม่ได้ไม่ได้มีใครมาบอกคุณแบบแบบที่ครูอธิบายแบบนี้มันเข้าใจง่ายครับครูอธิบายทุกอย่างให้ตัวเองเข้าใจก่อนที่ครูจะมาอธิบายคุณฟัง ครูต้องซื้อไอเดียตัวเองก่อนถ้าครูรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันเป็นคนที่ขาดแคลนแล้วเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนยากจนในความหมายครูก็คือพ่อกู้ทุกอย่างจะเป็นระเบิดแล้วอ่ะเงินเดือนของพ่อครูนะครับเหลือแค่สองร้อยบาทในครอบครัวแล้วอ่ะมีครูสองคนครูกับพี่สาวแล้วก็มีคุณแม่กับกับคุณพ่อทั้งเดือนมีเงินแค่สองร้อยอย่างเงี้ยคุณคิดดูว่ามันเรียกว่ายากจนไหม เพราะฉะนั้น ถ้าตัวคุณเองนะครับสามารถพลิกชีวิตจากครอบครัวธรรมดาธรรมดามาเป็นคนที่มีรายได้หลักแสนจะไปหลักล้านต่อเดือนได้เนี่ยครูบอกเลยว่าคุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน ไอ้สิ่งที่คุณคิดในหัวครูคิดมาก่อนคุณครับ ทำทุกอย่างให้เวลากับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเวลากับการไปกินเหล้าปาร์ตี้มีความสุขไปเที่ยวกับเพื่อนใช้ชีวิตเฮฮาปาจิงโกะไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตหรือมีเป้าหมายทำได้แค่สิบห้าวัน ครูทำมาหมดแล้วครับ แต่สิ่งที่ครูจะบอกคุณคือเวลาที่เรารู้สึกตัว เราจง จับจับความรู้สึกเนี้ยแล้วก็ทำให้มันโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคไหมพอครูรู้สึกตัวนะคะตอนนั้นครูอายุประมาณสักยี่สิบสอง ยี่สิบสามเริ่มรู้สึกตัวเพราะว่าเอ้ยเรียนจบมามาเป็นเจ้าของกิจการขายกางเกงยีนมานั่งเฝ้าร้านรู้สึกเบื่อมากในการนั่งเฝ้าร้านแต่มันก็ได้เงินดีนะกำไรอย่างน้อยๆอ่ะห้าหมื่นอัพทุกๆเดือนแล้วก็มีบ้านซื้อบ้านได้เพราะว่าธนาคารปล่อยกู้ซื้อรถอย่างเงี้ยแล้วครูรู้สึกแบบมีบ้านมีรถมันก็เป็นความสุขใจของทุกๆคนที่เขาต้องการแล้วเราก็ได้มันแล้วเราต้องการอะไรอีกวะแต่สิ่งที่ครูต้องการจริงๆคืออะไรรู้ไหมครับคือครูต้องการอิสระครูต้องการเวลาพูดตรงๆว่าครูต้องการเวลาคือมีตังค์อ่ะมีตังค์แต่ไม่ได้มีตังค์ไปใช้ไม่ได้มีเวลาไปใช้เงินพอไม่ได้มีเวลาไปใช้เงินก็หมายความว่า ครูก็มีเงินในธนาคารนอนเล่นๆไว้มันก็ไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรเยอะ ครูเลยตัดสินใจว่าเราต้องเอาเงินของเราไปเติบโตพอครูไปเรียนรู้เรื่องอสังหาเราเรียนรู้แบบ ไม่ได้ลึกซึ้งเท่าไหร่เงินที่ครูมีก็หายเกลี้ยงไปหมดจนครูติดลบด้วยเออติดลบด้วยในเรื่องของการทำอสังหานะครับพอครูแบบเอ๊ะ ชีวิตติดลบแล้วตอนนี้ จะไปยังไงดีวะ ความต้องการเรามีมากความปรารถนาที่เราต้องการแบบบ้านที่ดีขึ้นรถที่สวยขึ้นเงินที่มากขึ้น มันกลายเป็นว่าจากจุดที่เราสบายใจอยู่ใน comfort zone ทั้งสบายกายสบายใจเนี่ยมันกลายเป็นว่าลำบากแล้วที่บ้านก็คือจากมีบ้านสี่ห้าหลังก็คือถูกยึดไปทีละหลังเหลือบ้านเหลือบ้านหลังเดียวรถก็คือถูกยึดไปแล้ว จนแบบว่าไม่มีรถใช้แล้วต้องต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้ว แล้วเงินเก็บก็ไม่มีแล้วจนแบบติดลบในบัญชีธนาคารแล้วจะทำยังไงครูเลยแบบรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างนะคะมันสามารถหายไปจากชีวิตเราได้แล้วก็กลับมาในชีวิตเราได้เช่นเดียวกันเออถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้จิตของเราแต่คุณทุกคนมีความปรารถนาในตัวเองอยู่แล้วมันเป็นข้อดีครับอย่าทิ้งความฝันอย่าทิ้งความปรารถนา ถ้ามีความปรารถนา จงทำให้มันเกิดขึ้นอย่าลดคุณค่าตัวเองลงอย่างเช่นเฮ้ยต้องการกระเป๋าดีๆสักใบหนึ่งอาจจะราคาสูงนะเป็นแบรนด์เนมอย่างเงี้ยสามหมื่นห้าหมื่นแต่คุณรู้สึกว่าเงินเดือนน้อยว่ะไม่เอาดีกว่าเอากระเป๋าแบบตลาดนัดละกันคุณอย่าลดความปรารถนาลงครับแต่คุณจงถามตัวเองว่า คนที่มีชีวิตแบบเราเนี่ยติดลบเหมือนเราหรือว่ามีเงินเดือนแบบใช้เดือนชนเดือนเนี่ยแล้วเขาสามารถมีกระเป๋าได้หรือว่ามีบ้านมีรถมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้เขาทำอะไรเขาคิดอะไรอยู่ ไปศึกษาดูซิ ครูเชื่อว่าคุณจะเจอนะคะเพราะคนที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ตอนนี้ที่คุณเห็นนะหลายๆคนนะคะส่วนใหญ่ก็มาจากติดลบไม่งั้นก็มาจากการที่บ้านจอนอก็คือยากจน มาจากแบบนักศึกษามาจากคนที่แบบล้มละลายมาจากคนธรรมดาหรือมาจากครอบครัวที่ดีครอบครัวที่มีกินครอบครัวที่รวยคือมันมาจากทุกสังคมหน้าที่ของเขาคือเขา follow ความปรารถนาคือเขา เขามีความฝันเขามีความปรารถนาเขาติดตามทำให้มันเกิดขึ้นเขาทำต่อเนื่องให้มันเกิดขึ้นอ่ะทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบถูกกฎหมายถูกศีลธรรมและคุณทำเหอะสิ่งที่คุณต้องการมันก็ต้องการคุณเหมือนกันเข้าใจไหมครับคุณจะได้ในสิ่งนั้นแน่นอนครูมั่นใจว่าได้แน่นอนและนั่นคือสิ่งที่ครูอยากจะบอกคุณเวลาที่คุณนะครับเพิ่มความความเก่งเพิ่ม energy เพิ่มพลังงานเพิ่มการ การที่เป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะ เป็นคนที่เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นแล้วสิ่งที่คุณต้องการมันคู่ควรกับคุณคุณคู่ควรกับมันคุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการโอเคไหมเพราะตอนแรกยกยกตัวอย่างกระเป๋าใช่ไหมสี่ห้าหมื่นถ้าคุณอ่ะเรียนรู้ในการมาขายของออนไลน์ฝึกขายของออนไลน์หรือว่าฝึกมาเป็น affiliate นะคะคือนายหน้าขายใน TikTok เนี้ยคุณก็สามารถหาเงินสี่ห้าหมื่นไปซื้อกระเป๋าได้แล้วนะถ้าคุณเป็นความฝันที่คุณอยากจะมีจริงๆคุณก็สามารถทำได้แล้วนะ get ป่ะ ทุกอย่างที่คุณต้องการคุณหาทางทำให้มันเกิดขึ้นได้หมดครับ แต่สิ่งเดียวคือคุณล้มเลิกไปก่อนแค่นั้นเองโอเคไหมวันนี้นะครับครูบอกเลยว่า สิ่งที่ครูบาลอนมาสอนคุณนะคะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครมาสอนคุณและครูสอนคุณให้คุณเข้าใจจริงๆด้วยเนื้อแท้อยากให้คุณทุกคนนะคะได้เรียนรู้สิ่งนี้ได้เติบโตในในการใช้ชีวิตจริงๆเพราะครูได้เรียนรู้ว่าการที่เราติดตามลงมือทำตามความฝันเราเนี่ยคนตัวเราเองเนี่ยมีความสุขอันดับแรกเลยเราแม่งโคตรมีความสุขพอเรามีความสุขสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตเราเราก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและแน่นอนครับทุกสิ่งที่คุณปรารถนามันจะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าคุณย้ายฝั่งจากฝั่งของความขาดแคลนมาอยู่ในฝั่งของความมั่งคั่งร่ำรวยคุณทำได้ครับเรียนรู้จากคนที่ทำได้แล้วหนึ่งในนั้นก็คือครูบาลอนที่ครูเอาเรื่องราวชีวิตครูมาสอนคุณมาแกะรอยตัวเองให้คุณได้ดูนะครับได้เรียนรู้ศึกษาแล้วครูก็สอนเรามาเป็น how to ให้คุณได้เอาไปลงมือทำแล้วยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนในโลกออนไลน์ที่เขาทำสำเร็จแล้วคุณไปเรียนรู้ชีวิตเขาเรียนรู้ mindset ของเขาและเอามาลงมือทำแบบที่คุณชอบรับรองเลยครับว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นและทุกอย่างที่คุณต้องการมันจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอนโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับยังมีแสงข้างนอกอยู่บางๆบอกเลยนะว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้คุณก็มาอยู่ได้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะเป็นคนที่เจ๋งขึ้นดีขึ้นเวอร์ชันที่ ที่คุณชอบอยากจะมีชีวิตแบบที่คุณชอบคุณจะได้มันเพราะครูทำมาก่อนจากล้มละลายตอนนี้ครูมาอยู่ห้องนะคะที่โอ้ห้องคืนแล้วเป็นหลายหมื่นบาท ครูยังสามารถจ่ายมันได้แล้วก็จ่ายแบบชิลๆแบบบอกเลยนะว่ามันชิลมากๆเออ ครูทำได้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันโอเควันนี้ครูเป็นตัวอย่างผลลัพธ์เล็กๆน้อยๆให้กับคุณนะคะแล้วก็ในโอกาสหน้าครูจะเอาผลลัพธ์ใหญ่ๆมากกว่านี้มาเล่าให้ฟังวันนี้จบไลฟ์สดนี้แล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องทาง TikTok ครูบาลอนแล้วก็ เอฟ บี ของครูบาลอนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สดต่อไปนะคะไลฟ์สดนี้ไปแล้วขอบคุณครับ